สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับโรงงานผลิตกันรอยเคฟล่ารถยนต์ เก้าเก้าสองแปด นะครับ วันนี้ก็ ลูกค้านะครับก็ขับรถมาเส้นราชบุรีนะครับ แล้วก็จับ จี พี เอส เข้ามาหาเราที่โรงงานนะครับ นี่ก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับ เดินทางมาไกลเลย คันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max สี่ ประตูตัวเตี้ยแคปโฟนะครับ แต่ว่าใส่ชายบันไดนะครับ แล้วก็แต่งเป็นทรงยีราฟแคะนะครับ อันนี้คือตอนที่ติดชิ้นงานของเราเข้าไปแล้วนะครับ ของเดิมลูกค้าไม่เคยติดของจีนมาก่อนนะครับ มันก็จะหล่อๆหน่อยนะครับ โอเคครับผมมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างครับ ฝาถังน้ำมันครับ
ชอบแบบนี้เธอชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้เธอชอบแบบ
ต่อไปเราจะเทียบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นของจีนที่เราหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ทั้งขนาด ทั้งไซส์ ทั้งมิติ ทั้งความเงานะครับ คนละเรื่องครับ นี่ครับผม โอเคครับผม หลังจากติด เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็เหลือบไปเห็นหูกระจก <laughs> โดนไปอีกหนึ่งคู่ครับ สบายใจ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูทรงแบบเต็มๆ นี่ครับ นี่ พร้อมหูกระจกนะครับ นี่ดูด้านข้างครับ เป็นไงบ้างครับพี่
แจ๋วแจม
แจ๋วแจ่มนะ อ่า
ไม่ไม่เสียเวลามาดูเลย
อ่าใช่ไหม ต้องครบ ต้องครบ อ่า <laughs> ต่อกันที่ฝากระบะท้ายครับ นี่ครับ อ่ะ ฝากระบะท้ายเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ยกขึ้นให้ สองมิลนะครับ ก็ถ้าเป็นของจีนตามท้องตลาดนะครับ ก็ เวลาเปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ชิ้นนี้จะติดกับชิ้นบนนะครับ นี่ แต่ถ้าเป็น ชิ้นงานของเรานะครับ ยกขึ้นให้ สองมิลนะครับ เวลาเปิดฝากระบะท้ายจะไม่มีการติดนะครับ นี่เห็นไหมครับ เปิดง่ายสบาย ครับ อ่า ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยครับ นี่เดินทางมาไกล แต่สมใจกลับไปแน่นอนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ครับ สินสอดไม่แพง เราขายของดีมีคุณภาพครับผม พร้อมแล้วไปดูรูปสวยๆกันครับ
ชอบแบบนี้เธอชอบแบบนี้ เธอชอบคน bad bad แบบพี่ เธอชอบคนเฟี้ยวเฟี้ยวแบบนี้ ชอบแบบนี้เธอชอบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ผมคนร้ายผมไม่ใช่คนดี บ้านอยู่แถวซอยอโศกมนตรี ตอบแชทไวแถมคารมดีชอบไปพาร์ตี้กับเสียงดนตรี ขอโทษด้วยถ้าคุณแม่ไม่ชอบ คุณพ่อบอกคนไปกันไม่รอด ผมเปลี่ยนรักเป็นเงินเป็นเพชรโคตรจะเท่ I love my job ไปรับเธออยู่แถวนั้น
โอเคครับผม ส่งลูกค้าครับ นี่ขอบพระคุณมากครับ
ทำหน้างอก็เธอน่ารักแถมยังน่าล่อนอนคอนโดเปิดประตูอ้ารอผมหน้าไม่หล่อแต่ผมหน้าหม้อเอา ชอบแบบนี้เธอชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้